ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ผมตั้มทีเคครับแล้วก็อยู่กับคุณยูเรก้าครับ เกม GOG ครับ เริ่มกันเลย
เอาจริงนะ
เอาจริง
ต้องแชมป์นะ
ครับ
พี่อะกดไม่ใช่ผม
กดดิ
เอาละ
แชมป์พากดด้วยแชมป์พากด
ลืมว่าเป็นคนสร้างห้อง
เฮ้ยเราจะได้ลูกไอ้เพื่อนร่วมทีมคนไหนครับเนี่ย
ใครจะมาร่วมชะตากรรม ที่เราจะปล่อยตาย
ชะตากรรมอันโหดร้าย
ชะตาแบร์เลย เยโด
ไอพี่ดูมือผมดิมือผมเต็มไปด้วยเลือดเลย
เจโดเป็นไรวะ เป็นยากุซ่าโอ้วะ นี่มัน
ฆ่าใคร
Resident Evil
เรียกว่าเลือดซามูไร
นี่
ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil 8
Call of Duty Online Mobile
Mobile ซิกเดล
เรียวโยก
จะไม่รู้
มากับหนุ่มหน้าหนวดคนหลายใจ
เอ้ย ใครวะ
นี่ skin ไม่โหลด
เกมไม่โหลด
ผมพาโดดอ่ะ
ไปเลยสิวะ
พร้อมจะลุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่เมื่อวานแล้วนะ
เออรีบ
เตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
ใช่ วันนี้เพิ่งได้ลุย
ไข่มันแหงนดูไข่วะ
เออ
ผมปักดิน
ข้างบนมีฮอนะ
มีฮอเอาแล้วแม่งมันวะ
เออเล่นแม่งมาระเบิดแม่งทิ้งไป
โอ้โหแล้วมันก็ลงบ้านอยู่คนเดียว
เออ
ใครลงบ้านคนเดียว
ไม่ใช่แบบลงบนข้างบนไง
อ๋อผมลงคนเดียว
กูแม่งชนกำแพง
เนี่ยหาปืนก่อนได้ระเบิด โอ้โหห้องน้ำไม่มีอะไรเลย
อ๋อที่ว่าที่แรกกูก็ว่าทำไมมุมมองแม่งแปลกๆเว้ย
มันเป็น first person
เออ กูก็ว่าอยู่
เออได้ปืนแล้ว
กูรู้ว่ามันทำไมมันไม่ชินวะ
ผมชอบโหมดนี้นะมันแบบมันง่ายดิมันเห็นได้ทั่วถ้าเกิดโหมดนั้นมันเราต้องแบบกังวลอะไร
กลางวาน
ผมมีทนายแล้วทีนี้แหละ
กูนั่งอยู่เนี่ยโอ้โหขนาดยืนแล้วเนี่ยเหมือนนั่งเลย ตัวแม่งอย่างเตี้ย
ของครบยัง
ของเต็มไม้เต็มมือครับ
โอเค
หุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
สุดลั่น ไก่เหรอ
ใครยิง
ผมบ้าระเบิดเล่น
โอ้
ไอ้สัส เย็ดแหนม
ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน
เฮ้ยรีบไป
เจอกันโชคดี เฮ้ยไม่เอาฮอดีกว่าเอาคันนี้ดีกว่าผมเอารถไปรับนะพี่
เออ
ผมเอาฮอทิ้งละโยนทิ้งแม่งเลย ระเบิดไปแล้วด้วย นี่ โอ้
เห็นคนว่ะ
เจอคนปะ
เจอดิ
ระวังด้วย
นอนนอน
นอนนี่เหรอ
เฮ้ยนอนนอน
ปืนนี้ดีวะ
นอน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 
ขอให้มันสีแตกต่างอ่ะดีสุดแล้ว
แม่งเพื่อนเราชื่อโจรใต้เหรอพี่
โจรใต้โอ้ มาจากโจรมาจากภาคใต้อะ
ตาลีบันมั้ยเนี่ย
ตาลิบันเนี่ย
เจอข้างล่างนะพี่
เรียน โอเค
ผมนอนนอนมาแล้ว
วัยรุ่นตาลิบันเหรอวะ
อืมสไลด์หนอนมาปะเนี่ยโอ้โห
ผมนี่ขัดจรวด
รถพยาบาลข้างล่างมันขับได้วะ
ไม่ได้
นั้นฉาก
นี่ก็จะขับอย่างเดียว
เฮ้ยพวกนี้แม่งไปกันไปก่อนแล้ว
ผมไม่ได้ไปไหนเลยผมอยู่ข้างล่างเลย
เอาเหรอ
เร็วลงมาดิ
หาทางลงไม่เจอ
กระโดดลงมาเลย
โดดลงเลย
ได้เหรอวะ
มุดหน้าต่างมาเลย
ได้เหรอ เจ็บปะเฮ้ยโอ้มันบินได้นี่หว่าลืม
ไม่เจ็บ มาขึ้นรถขึ้นรถ
โดดโดด
ผมรออยู่ข้างล่าง
ได้ได้
ผมรออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ท่าน้ำ
นั่นมัน
ไม่เป็นท่าพระจันทร์มั้งอ่ะ
เฮ้ยมีคน
ที่โดดแล้ว
มีคนด้วย
ผมได้ยินเสียงคน
ระวัง
ใครคนวะสัตว์เอ้ย ใครเข้มข้นใครเข้มข้น
อืม
เสียงคนอยู่ในบ้าน
ใครเข้มข้น เสียงตีนเสียงตีน เป็นยังไงเจอแล้ว
ไหนวะ
หนึ่งคน มีหนึ่งต้นมีหนึ่งต้น
หนึ่งต้นเหรอ
เออ
ร่วง
เออดีดี
มีหนึ่งต้นอ่ะ
โอ้ไม่มี AK สีทอเอ้ยสีม่วง
เบอร์สี่แม่งแยกวงไปว่ะไม่เป็นไร
ปล่อยแม่ง ปล่อยมันเจอชะตากรรมที่เลวร้าย
เออ ชะตากรรมที่เลวร้ายคนจีนก็มาว่ะ สัตว์
เก๋าเจ๊กเท่านี้มา
ใช่ไหมเฮียโดนด่า เฮียเดินวนหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยเยอะเยอะ
พี่ใครตด
อืม
ไปขึ้นรถเก๋ง
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถเก๋ง
พี่ขึ้นท้ายขึ้นท้ายขึ้นท้ายกระบะขึ้นท้ายกระบะ
เอาขึ้นท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไงวะ
มานั่งท้ายนั่งท้ายนั่งท้าย
นั่งไงอ่ะ
กระโดดกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปท้าย
โอ้ โดดไป
นั่นแหละ
เออมาฟ้า
แล้วกดนั่งกดนั่ง
อืมกดแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวไฟฟ้าขึ้นมาดิ
ขึ้นแล้ว
ท้ายดิ
อ้าวท้ายเหรอ
ขึ้นท้ายบอกให้ขึ้นท้ายกระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมาแล้วมากดนั่งยองๆพร้อมยังพร้อมยังไปนะ
ไป
เยี่ยวันนี้รับเหมาที่ไหนเนี่ย
ไปก่อสร้างกันวันนี้
อืม รับงานก่อสร้าง
ใช่ตัวไหลตัวไหล
เฮ้ย
เจ๊กระเด็นออก
เหี้ยเหี้ยเหี้ย ตัวไหลตัวไหล
เฮ้ยพี่อย่าเดินดิเวลาอยู่ท้ายรถอ่ะ
อ๋อนั่งเหรอ
เล่นสงกรานต์นะ
เฮ้ย airdrop เอาป่ะ
เอาดิเอาดิไปดอกไปดอก มีคนแน่เลยว่ะ
<laughs>
เฮ้ยระวังข้างทาง
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวว่าเพื่อนในกระเด็นแน่
รถไฟบับไปเจียวในป่า
เพื่อนนั่งแล้ว
อียาอียาอี
เฮ้ยมีโมไซค์อยู่นู้นอ่ะเอาป่ะ
อียา
ไม่เอาไม่เอาใส่ไม่เอาใส่
เออไป
เก็บของเก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
เปลี่ยนสไนแป๊บ
ดูเดือดแล้วนะ
โอ้โหปืน
โอเค พี่ดูสีสไนผมดิ
อืม เก็บอย่างดี
ตรงนี้จะมีใครวะ
มา
ไป
ขึ้นรถต่อเราเดินทาง
อันนั้นหมายวะ
เดินทางไปตรง
เฮ้ยบึ้งดิบึ้งดิเฮ้ยถ้ากูนั่งบนหลังคาได้วะ
ได้เอ้ยมีคน
มันจะ เอาวะ
เสียงยิงใกล้มาก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โดนแล้วตายเลย
ยังยังยัง
เฮ้ยยังเสียงปืนยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เออ เสียงยิงจากตรงไหนวะ
นี่ไง
หาไม่เจอ
เอ้ารถอีก
อ๋อแม่งตั้งบังเกอร์ไว้เนี่ย แม่งตั้งบังเกอร์ไว้ตัวหาย
จะยิงรถเฉยเลย
ตัวแม่งหายไปไหนวะ
ลองด้วย
เออเพื่อนฆ่าไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเนี่ยบังเกอร์พังเลย
เออ นี่ไงตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
เออ ไป
ไป
เดินทางสู่แอดเอ้ย
แอนตาร์กติกา
พี่มีคน
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
อยู่ไหนอยู่ไหน
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ตั้งฮิวตั้งฮิว
โดนตรง airdrop airdrop
เห็นแล้วมันจะตาย
เฮียเฮียเฮียจะตาย
เดี๋ยวว่าไม่เห็นเลย
ผมไล่ล่าอยู่
ฮิวก่อน
เจอแล้ว ล่วง
ลงยัง
ละ
เออ เจ๋งเจ๋ง
แต่ไม่ตายนะล่วงเฉยๆปล่อยมันไปเถอะเครียดตามเดี๋ยวมันพาไปหาเพื่อน
โอ้ ลวง เฮ้ยมีคนวิ่งว่ะ
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
มีคนวิ่ง
โอ้ยืนเด่นเหลือเกินแต่ละคน
<laughs> ไปไปไปขึ้นรถเลย
ไปเถอะนั่นไงตายแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยพี่ข้างหลัง
อ่าเฮ้ย
แตก
เออแต่
โดโดโด
ตรงนี้แม่งคนเยอะจังวะชุมยิบหายเลย
โดยาโดยา
เออ
พวกเราเนี่ยเลย
มีกระสุน900นัด
มึงนี่
ไปขึ้นขึ้น
ไป
<laughs> แล้วเพื่อนเราอ่ะ
เนี่ย
ปล่อยไป
ไหนอะเราเนี่ย
เพื่อนเราไปข้างหน้า
ไปเลยขับไปเลย
อ๋อนั่งเรา
ไม่ใช่เพื่อนเราอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยรถเจ๊
เออจะหล่น
ขับยี่
จะหล่น เอายัง เฮ้ยเสียงแต่
บีบแต่ด้วยเหรอ
เสียงแตก อ้าว
เหี้ย
แต่
เออเออ
จอดแล้วเหรอ
ไม่รับเพื่อน
เอารับเพื่อน
เหรอ
ขึ้นมา
คุณนึกก็มาแค่นี้มึงเดินมาก็ได้
เออ
เหี้ยแล้ว
ไป
เราเข้าวงกันเดือ
คอยดูซ้ายขวาดี
เดี๋ยวผมดูอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
นั่นไงพี่คน
ไหนวะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
กูมองไม่เห็นไงกูนั่งอยู่
เจอแล้วเจอแล้วยิงทับแม่งทับแม่งทับเออ
ชนแม่งเลยตายไปเลย
เก็บของก่อน
<laughs>
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ไหนวะ
เก็บแล้วเหรอ ยังได้อยู่ได้อยู่ แป๊บนึง
<laughs> รถวนขบวนสุดท้ายไม่รอกันเลย
แล้วเพื่อนยิงอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
เฮ้ย airdrop ว่ะไป
ไม่มีคน
มาตรงที่มัน mark กันนะ อะไรวะ
ใช่
เจอแล้วเจอแล้วไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ล่วงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งนะ เห็นอยู่นะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ลงหนึ่ง
ตั้งฮิว
หิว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 
แตกหมดแตกหมดยกตียกตี
ช่วยเพื่อนช่วยเออ
เหมือนจะเห็นนู่นขยับอยู่
ไหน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 
ตรงหินตรงหิน เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังกูเลยน่ะ
นึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยล้มแล้ว
สวยสวยสวย
เอาดิเอาดิ
ตอนนี้มาจริงจังว่ะโหมดจริงจังจริงจังเดอะซีรีส์แล้ว หนึ่ง
กูว่ามันยิงมาจากไหนวะ
ฉีดไวอาก้าก่อน
จริงจังเกม
ใช้ฮิวแล้วดิ
จริงจังเกมมี่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจอคนเออเจอแล้ว
มีอีกเหรอ
พันก่อนพันแขน
ไปพี่รีบไปวงบีบแล้ว
ไปไป
มามามาขึ้นรถขึ้นรถ
มา
เร็ว
มาแล้ว
<laughs> กดตรงนี้
ไปรอด ไปรอด
ไม่รอเพื่อนแล้วเพื่อนแม่งไม่มา
เออปล่อยไป
อยู่ไหน แม่งอยู่ไหน
อยู่นู่นอะที่เดิม
<laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งบอกจริงกูสัส
จริงดิมึงช้า
เออ
วงบีบมาเห็นไหมเนี่ย
ลองคนเด้อ
เดี๋ยวเราไปประจำตำแหน่งที่บ้านที่สูงที่สุดนะพี่
เออ
ไปลงเลย
กูว่านะคนเยอะแน่เลย
ลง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  บ้านสูงสุด
ใช่แล้วไง
เจอกันที่นู่น
ขวานวิ่งแม่ง
ใครตายก็ไปช่วยด้วย
ใครตายไม่ชุบ
เสือเด้
ชั่วพอ ไปครับ เจอกัน
<laughs> มึงไปยังไงวะสัสเลย
<laughs> เร็วไหม
ไป เจอกันเมื่อชาติต้องการ
ไป ซีตาโก ซาโกลาเก ปืนในตำนานอยู่
โอเคขึ้นมาแล้ว
ซุ่มซุ่มไว้ซุ่มไว้
มึงว่ามันมีปะแถวเนี้ย กูว่ามีเว้ย
ผมว่ามีแน่ๆยังไงต้องมีคนเข้ามา
นู่นมี airdrop ร่วงฝั่งนู้นอะ
ปล่อยไป
เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วปล่อยไปปล่อยไป
ตรงประมาณ ร้อย
เราคอย
เฮ้ยพี่เสียงเฮลิคอปเตอร์
นาฬิกา
ดักซุ่มยิงแม่ง
นั่นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ไหนไหน
ไหนวะ
นั่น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 
ขึ้นขึ้นยิงยิงแม่ง
มันแม่งไป airdrop แม่งไป airdrop มันโดนยิงอยู่มันโดนยิงอยู่
เออ
ใครยิงวะ
ทุกคนอะแสดงว่าอยู่แถวนี้เหมือนกันเหมือนกับเราอะ
ไม่มันยิงมาจาก airdrop มันยิงขึ้นจาก airdrop
เพื่อนเรามาแล้ว
เออ
วิ่งจุ่มจุ่มโป๊ะอยู่
ซุ่มไว้ซุ่มไว้
เฮ้ยนี่เจอคนละ
mark แล้วยิง พยายามอย่าให้มันรู้พิกัดเราว่าเราอยู่ไหน ผมเสียว sniper แม่งเห็นผมเลื่อนแต่มีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เนี่ย พูดไม่ถูกว่ะมันอยู่แถวเนี้ย
เพื่อนกูไปนู่นแหละ
กู mark ไม่ถูกว่ะ
นั่นบอกไอ้พิกัดก็ได้ข้างบนอ่ะ
นั่นผมบอกพิกัดแล้วผม mark ไว้แล้วนะ
อ๋อ
ไม่มีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ลำหนึ่ง
กูว่ามันขึ้นมาแน่ว่ะระวังด้วย
เฮ้ยเพื่อนถูกเรียก airstrike
เอ้ยเบอร์สี่แม่งยิงอะไรวะโอ้โห
ไม่มันโดน airstrike ถล่ม
โอ้
แม่งยิงปืนระเบิดใส่กันอยู่นะ
อือหือ ไอ้ยฮอยิง
ฮอจะล่วงฮอทิ้งไปแล้วมันทิ้งฮอไปแล้ว
เออ
เนี่ยแถวเนี้ย
เอ้ยเบอร์สี่ตายว่ะ
เจมแถวเนี้ย
ตายเหรอ ใช่ตายมีคนอยู่ที่ศพมัน
เออยิงแม่ง
ซูมไม่ถึงวะ
ไม่ต้องคอยเฝ้า คอยเฝ้าในหอเราก็พอ คอยดูด้วยว่ามีใครมาเปล่า
โดน
ตรงต้นไม้นู่นเลยวะ
ดูด้วยดูด้วย
ตรงต้นไม้แห้ง
พอซูมไปไม่มี
เมื่อกี้มีผมยิงอยู่
ต้นไม้ไหนไอ้
คอยดูด้วยฐานด้านล่างเราแม่งเดี๋ยวมีเฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เจมส์เนี่ยบอก
ยิงได้ยิงยิงได้ยิง
ตายโอเค
เป็นไม่ได้ mark เลย
มีคนฝั่งนู้นอีกทีอีกคนนึง
เฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
เออนั่นน่ะ ไหนวะ
เปิด เปิดเปิด
แม่งอยู่ในบ้านไหนอะแม่ง
หนึ่งนัด
อยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ไม่ล่วง
ในบ้านนี่เหรอ
แม่งไม่ล่วงง่ายวะมีอีกคนหนึ่งนะ ถือปืนกล เบาออกมา
ใครมันยิงติดเหล็กวะ
อีจะตายแล้ว
หนึ่งนัด
พี่ลงก่อน
สองนัด
เฮ้ยฟ้าอยู่นู่นเลย
สามนัดล่วง
แล้วนึงพี่จะตายพี่ขอหิวเลยก่อน
เนี่ยผมเปิดฮิวแล้วมาเอาฮิวผมดิ
เออมาไป
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ไกลๆนู่นเลยอะลวงวะ
ผมเห็นอยู่ไกลเหมือนกันเพราะผมมี sniper อยู่ตรงนี้
ระวังด้วยแม่งอยู่ด้านล่างฐานนะ
อืม
อย่าให้มันขึ้นมาได้ระวังด้วย ขึ้นมาได้เราโดนเก็บนะเลย
เออขึ้นมาแม่งเข้าข้างหลังเราเลยเนอะ
เออเดี๋ยวพี่อยู่ข้างล่างเอยอยู่ข้างหลังไง น้องคอยดูข้างบนไว้พวกน้อง
เดี๋ยวกิตตี้มาหูเยอะเลย
เยอะเลย
เยอะอยู่เยอะอยู่
กลัวล่วงไว้อะ
เที่ยววงบีบว่ะไม่ถึงวง
แตกหนึ่ง
แต่ได้อยู่ เฮ้ย
มันยิงมาไม่ถึงผม
เฮ้ยวงบีบว่ะ
ใช่บีบ
ออกปะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
อีกตอนนี้หนึ่งเราค่อยกระโดดออกไป
เพราะว่าเราเข้าได้อยู่
แถวนี้มีฮอใช่ไหม
เดี๋ยวฮอแม่งเป็นเป้าดิ
มีคน sniper
เจมมึงก็ยิงคนเดียวเลย
เออ
ก็ผมเห็นน่ะ
ก็ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมาเปิดฮิวเปิดฮิว
เออ
ไฟฟ้าไฟฟ้า ข้างไหนวะมองไม่เห็นวะ
พี่ไปเลย
ไปไป
ฟ้าไป
เหี้ยโดนยิงว่ะ
เอาแหลกผมแหลก
ฟ้าไปก่อน
เหี้ย
เอาใครล่วง
พี่ สวย
ตายเหรอ
เก็บแท็กเก็บแท็กเก็บแท็กพี่ฟ้าเก็บแท็กพี่ฟ้า
เก็บไม่ได้ดิมาแล้ว
ขึ้นมา
เดี๋ยวผมไปเอง
เนี่ยปืนอาวุธพี่เต็มเลยเหี้ยของอ่ะ ของเต็มตัว
อะไรผมเข้าวงแล้ว
ผมจะไปทันปะวะไม่ทันวะ
อ๋อเหรอ ไปเลย
ตายตาย เจมส์มันไวมากมันฆ่ากูไวมากเลย
ชิบหายแล้ว
ไปเลยเข้าวงเลย
ผมอยู่ในวงแล้ว
ไม่ทันว่ะ เออ
มีคนอยู่ด้วย
ตายล้มอ่ะ ตาย
เจมต้องสู้แล้วล่ะ เจมต้องแบบเทพพระเอกแล้วฉายเดียว
เราต้องโรยเจมมาเรื่อยๆวันนี้คือตอนของเจม
เออ เออฉายเดียว
อืมเยอะด้วยนะ
เยอะดิ
ในบ้านเฮียนน่ะเต็มเลยนะเนี่ยบ้านเนี้ย
วันนี้ตอนของพระเอกเจม แล้วเขาได้ซุ่มป่าเข้าไปใกล้ๆแล้ว
แล้วดูเจมวิกนะครับเจมวิก เมียจอ
ใครฆ่าหมากู
<laughs> เจมวิก
หนีลงน้ำละซุ่มในน้ำดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย
เจมอีก ไม่น่ากระโดดก่อนเลยวะ
เออ ไม่เมื่อกี้เฮียมันกระโดดตามแม่งโดนยิงเฮีย
ใช่เหรอมีคนสอยเหรอเมื่อกี้แต่ผมยิงมันอยู่
ไม่น้องโดดไงแล้วพี่จะตามแม่งยิงสวนน้องไง จังหวะนั้นมาดี
วันนี้
โอ้ตี้เหลือเยอะอยู่นะ
เยอะดิ
เจมบิกได้ป่าแล้วเฮ้ยเจมขวามือปืนบังอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่รู้อะไรอยู่
ง่ายๆเลยกูดำน้ำ
เออ
มาเนื้อแถวสะพานอ่ะเห็นอยู่
มีคนอยู่ใต้น้ำ
ใต้น้ำอ่ะยิงว่า เฮ้ยข้างบนหินข้าง
ข้างบนข้างบนหิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บนหิน
ข้างบนหินฝั่งไหนฝั่งเราเหรอ
นั่นน่ะ
ซ้าย
ฝั่งสะพานเมื่อกี้
สะพานเนี่ยนะ
เออ
เออนู่นน่ะนู่นน่ะ
นั่นข้างบนซ้ายซ้าย
สายดี
ซ้าย
น่ะมันล
ข้างบนข้าง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นน่ะ
บนข้างบน
เจอแล้วเจอแล้วโอ้เพียบ เป็นฝูงอ่ะ
โอ้ หลบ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 เลยเฮีย ไม่มีจังหวะไอ้เฮีย
นั่นแหละมึงดำไว้
มาแล้วกูเป็นโจรน้ำ
จมน้ำจมน้ำ
โอ้โหมันตี้เลย
ยิงจากใต้น้ำ
เออ
เคยเห็นว่า เจมวิกอะ
เจมวิก
รู้จักเจมวิกปะ
เออไม่ เขามีในหนังมันจอห์นวิกไอ้นี่เจมวิกนะครับ
ยิงจากใต้น้ำ
ยิงโดนลุมแน่ <laughs> มาจากไหนอะ
โอ้แม่งไม่เป็นตี้เลยเออมันเห็นวะ
หนึ่งนัดไม่เห็น
นู่นตัวดำๆนู่นวิ่งนู่น
หนึ่งนัดล่วง
เออ
เออ
โผล่มาหายใจเฉย
เฮ้ยมันเอาตัวอะไรมาสำรวจ
มีโดน
โดน
มีโดนมีโดนมา
ยนโดน
แต่โดนไม่เห็นโดนไม่เห็นโดนไม่เห็นผมโดนไม่เห็นผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงใส่กันเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นแถวซ้ายหน่อยอะแถวบ้าน
อย่าพึ่ง reload กระสุนก่อนกระสุนไม่มี
โอ้เฮีย
แถวบ้านแถวบ้าน
ใจเย็นใจเย็น
ระวังระวัง
ผมมองอยู่ผมมองหาอยู่
นู่นมันเดินอยู่ตรงแถวสะพาน แล้วเมื่อกี้มึงซูมไปใหม่ดิ เออ
นั่นไง
นี่ข้างล่างข้างล่างเออ
น่ายิงยิงยิง โอ้ยเฮียไม่ได้
ยิงไม่โดน หนึ่งนัด
แม่งขึ้นโอ้ยมีตัวอีกตัว ระวังเลยระวังระวังระวัง
อันแน่
นายยิงดิเจม
แม่งรู้เอ้ยแม่งดำน้ำแล้วเฮีย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮีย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  ถอยก่อนถอยก่อนมันรู้ตำแหน่งแล้วหนี หามุมใหม่
แล้วแม่งได้ cover ตรงนั้นพอดีด้วย
เออ
กูเดินไล่เก็บเธอตัวก็ยากอยู่วะเนี่ย
ยากยาก
เออแม่งตั้งฐานตรงนั้นเลย
อืม
อย่าอยู่กับที่ ต้องคอยเดินเรื่อย
เจมส์บิ๊ก
แม่งเรียกแอร์
เดี๋ยวมึงล่องหนเดี๋ยวมึงก็เห็นอีก
ๆเฮ้ยเจอคน โอ้โห
เอื้อ
โอ
เจมส์บิ๊ก
แม่งโดนดักหน้าดักหลัง
้ เออ
จบ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไงมันเป็นคนไป
ตีสอง
เออที่สองได้อยู่นะเว้ย
ครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ